เสียงเล็กๆในความคิด ถ้าควบคุมให้ดี มันจะสามารถทำให้คุณมีชีวิตที่อยู่ทั้งขาขึ้น จนถึงจุดสูงสุดของชีวิต แต่ถ้าเราไม่ควบคุมเสียงเล็กๆให้ดี มันจะทำให้ชีวิตคุณอาจเกิดภัยมหันต์หรือสูญเสียอย่างมหาศาลได้นะคะ วันนี้นะคะ ครูหมวยก็มาให้คำแนะนำเป็นที่ปรึกษาดีๆกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลายๆคนรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมชีวิตเนี่ยรู้สึกมันไม่ใช่อย่างที่จะเป็น หรือทุกอย่างในโลกนี้มันไม่เป็นอย่างที่ใจคาดหวัง ไม่แปลกค่ะ เพราะว่าเราตัดสินทุกอย่างจากสิ่งที่เราเห็น ตัดสินทุกอย่างจากประสบการณ์ที่เราเคยผ่านมา ตัดสินทุกอย่างจากความคิด mindset ที่อยู่ข้างใน แต่ถ้าวันนี้คุณสามารถจัดการ mindset ที่อยู่ข้างในได้ คุณจะสามารถปรับทัศนคติชีวิตได้ในหลาย ๆ เรื่องค่ะ ครูเอาตัวอย่างมาให้ดูตัวอย่างหนึ่งนะคะ วันนี้ถ้าสมมุติคุณอยากจะได้งานในตำแหน่งที่สูง ได้เงินเดือนเยอะ ๆ แล้วพอเราอยากจะไปสัมภาษณ์งานในตำแหน่งเนี้ย ของที่มันมีอยู่ชิ้นเดียว และหลาย ๆ คนอยากได้ เพราะทุกคนอยากได้ความสำเร็จ อยากได้ตำแหน่งที่สูงขึ้น อยากได้สิ่งที่ดีขึ้น แต่พอผู้ให้ให้สมัครงานเนี่ยบอกว่าเอ่อคุณมีคู่แข่งประมาณ ตอนนี้เรามีแคนดิเดตประมาณสามท่านนะคะ แคนดิเดตหมายถึงว่ามีคนจะมาสัมภาษณ์ในที่เดียวกันเนี่ย ตำแหน่งเดียวกันเนี่ย ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็มีฟังก์ชันดีๆเหมือนกันเนี่ยแหละ แต่คุณรู้สึกมีเสียงเล็กๆในหัวว่า ไม่ไปดีกว่าไหม ไม่ชอบแข่งแย่งกับใคร ไม่อยากที่จะไปช่วงชิงอะไรกับใคร เสียงเล็กๆเนี้ย มันเป็นข้ออ้างอย่างหนึ่ง เพราะคุณไม่มั่นใจในตัวเอง หรือคุณอยากจะเป็นผู้เสียสละจริงๆ ง่ายๆนะคะ คนเรานะ ให้ลองคิดแบบนี้นะคะ ตำแหน่งเนี้ยเขาเลือกคนที่เหมาะสมที่สุด เราไม่ได้ไปแข่งแย่งกับใครเลย เราไปแสดงความสามารถให้เขาเห็นว่าเราเหมาะสมกับตำแหน่งนี้ แล้วเชื่อไหมคะว่าถ้าเราเลือกที่จะคิด mindset เหล่านี้ ที่เป็นทัศนคติเชิงสร้างสรรค์หรือเชิงบวกเนี่ย มันจะทำให้คุณได้งานได้อรรถะในเรื่องต่างๆที่ดีอย่างยอดเยี่ยมได้ด้วย เชื่อไหมคะ เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นยังไงต่อ เรื่องนี้นะคะ หลังจากนั้น แคนดิเดตคนนี้ก็ฟังเสียงเล็กๆค่ะ แต่เป็นฟังเสียงเล็กๆ ฝั่งที่บอกว่า ไม่เอาอ่ะ ฉันไม่อยากจะไปแย่งชิงอะไรกับใคร เขาก็เลยไม่ไปสัมภาษณ์งาน แต่ปรากฏว่าแคนดิเดตอีกสองท่าน ก็ฟังเสียงเล็กๆ ไม่มาสัมภาษณ์เช่นเดียวกัน ตำแหน่งงานนั้นจึงไม่มีคนมาสัมภาษณ์งานเลย แต่ถ้าสมมุติวันนั้นคุณฟังทัศนคติเชิงบวกของตัวเอง แล้ว โอเค ฉันจะไปแสดงความสามารถให้เขาเห็นนะ ว่าฉันน่ะดีที่สุดในตำแหน่งนี้ ถ้าหากเขาเลือกฉันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดของเขา อะไรกันเนี่ย สุดท้ายแล้วนะคะ มันทำให้ตัวเขาเนี่ย ถ้าฟังเสียงบวก เราก็อาจจะมีโอกาสชีวิตที่บวกมากขึ้น ถ้าสมมุติคุณไปสัมภาษณ์ในทัศนคติเชิงบวก ว่าฉันจะไปแสดงความสามารถที่ดีที่สุดให้เขาเห็น ไปโชว์ skill ไปโชว์ทักษะต่างๆ ว่าฉันเหมาะสมกับตำแหน่งนี้จริงๆ คุณก็อาจได้งานนั้นโดยที่ปราศจากคู่แข่งเลยก็ได้ด้วยซ้ำ เนี่ยนะคะ เป็นตัวอย่างเล็กๆ ให้คุณเห็นว่าการที่เราควบคุม mindset การที่เราควบคุมความคิดของตัวเองได้เนี่ย มันมีประโยชน์นะ มันสามารถสร้างโอกาสในชีวิตของคุณได้ เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าตอนนี้คุณอยู่ในระดับของการทำงานที่แบบ ฉันทำรูทีนทุกๆวัน ฉันก็มีความสุขนะ แต่เอ๊ะ ถ้าฉันอยากจะก้าวต่อ ฉันจะตั้งเป้าหมายชีวิตยังไงล่ะ คุณให้ตั้งเป้าหมายไปหาผลลัพธ์ ไม่ใช่ตั้งเป้าหมายไปที่จำนวนเงิน เพราะการที่เราตั้งเป้าหมายไปที่จำนวนเงินเนี่ย บางทีมันจะไม่ใช่ผลลัพธ์ของความสุข หลายๆ ครั้งคุณเห็นใช่ไหมคะว่าคนถูกลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาท ปีเดียวก็สามารถที่จะไม่เหลือ แล้วก็กลับมาเป็นทุกข์เหมือนเดิมได้ แต่ถ้าเราตั้งเป้าหมายของเราไปที่ความสุข ฟังในสิ่งที่จิตใจเราคิดในด้านเชิงบวก มันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถพัฒนาต่อยอดความคิดตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตได้อย่างดียิ่งขึ้น ในทัศนคติต่างๆนะคะ การที่เราจะฝึกฟังเสียงความคิดตัวเอง สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมีและสำคัญมากๆนะคะ ก็คือสติสัมปชัญญะ สติสัมปชัญญะเราจะฝึกมันอย่างไรล่ะ เริ่มต้นนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากเลย เริ่มต้นง่ายๆที่เริ่มในการฝึกทีละนิดละน้อย แต่ทำบ่อยๆ เหมือนกับการที่เราจิบน้ำ ถ้าเรากระหายเรากินอึกๆๆมันจะหาย มันจะหายหิวน้ำถูกไหม แต่ถ้าเราไม่ปล่อยให้มันกระหายล่ะ เราค่อยๆจิบน้ำในระหว่างวันไปเรื่อยๆ เลือดไม่หนืดสมองโฟลว์ถูกไหม เช่นเดียวกันการฝึกสติสัมปชัญญะ ก็คือการที่เราเนี่ยพยายามบริหารจัดการความคิดตัวเอง แล้วมีสติรู้เท่าทันความคิดของตัวเอง ว่ามันกำลังคิดเชิงบวกหรือคิดเชิงลบ แรกๆมันยากค่ะ ทุกคนบอกได้เลยว่ามันไม่ง่ายกับการที่เราจะฝึก แต่มันก็ไม่ได้ยากจนเกินไป เชื่อเถอะค่ะว่าเราสามารถทำได้และเราจะทำได้ดีด้วย เพียงคุณเริ่มตั้งต้นด้วยความเชื่อว่าเราจะทำได้และทำได้ดี แล้วบริหารจัดการเวลาที่จะฝึกในสิ่งสิ่งที่คุณต้องการ คุณจะสามารถเป็น number one in your dream ก็คือเป็นหนึ่งในเป็นที่หนึ่งในความฝันของคุณเลย ไม่ใช่แค่อยู่ในฝันนะ ถ้าคุณลงมือปฏิบัติ ฝันอะไรมันจะสำเร็จเหมือนวาง กล้วยให้ปอกลงมือหนึ่งเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นความคิด ทัศนคติดีๆ ซึ่งเรื่องนี้ มันมีพวกนักจิตวิทยาด็อกเตอร์ต่างๆในต่างประเทศนะคะ ที่เขียนเรื่องของให้ฆ่ามดตัวนั้นซะคือ kill ant คือ kill เนี่ย คือฆ่าความคิดลบนะคะ ไอความคิดลบเนี่ยมันเหมือนมดที่มันค่อยๆจุดๆๆๆเดินมาเป็นสายทาง ถ้าเราไม่กำจัดมันทิ้งซะ ชีวิตเราไม่มีทางที่จะ growth หรือแบบไปได้ถึงจุดสูงสุดนะคะ หรือบางคนอาจจะแบบโอ๊ยเนี่ยเจ้านายหนูเป็นคนเจ้าอารมณ์จังเลย แต่ทำไมเขายัง แต่จริงๆแล้วคนเจ้าอารมณ์มีความสุขจริงหรือเปล่า เขาอาจจะอยู่ในแอเรียที่สูง แต่ต้องดูนะว่าเขามีความสุขจริงหรือเปล่า เออ บางทีคนเราก็ไม่รู้ตัวหรอกค่ะว่ามีความสุขหรือไม่มีความสุขเนอะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ วิดีโอนี้จะช่วยให้คนมีความสุขเพิ่มขึ้น และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะมีความสุขเพิ่มขึ้นค่ะ ด้วยรักจากใจนะคะ หวังว่าทุกคนจะแฮปปี้ แล้วก็คลิปนี้นะคะมีประโยชน์มากๆ อยากให้คนได้มีโอกาสได้ฟังกันเยอะๆนะ แล้วก็แบ่งปันกันไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ